เป็นไงบ้างครับงานวันนี้ก็วันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกเลยครับผมที่มีการจัดแฟนไซน์ของซิงเกิลแรกครับผมก็เป็นรอบแรกก็จะมีอีกประมาณ6-7รอบได้ครับผมก็สําหรับคนที่มาก็จะเป็นคนที่ได้ก o ลเ e n t i c k e จากอัลบั้มไปครับผมก็รู้สึกว่าใหม่มากสาหรับผมเพราะเป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าก็สนุกมากๆแล้วเหมือนเราได้มาใกล้ชิดกับแฟนๆด้วยก็ดีใจมากๆเลยครับผมแล้วแต่ละรอบจะต่างกันยังไงครับความต่างหรอครับผม ก็น่าจะเป็นเพลงที่เอามาใช้โชว์ภายในแต่แต่แต่ละโชว์ครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องชุดนี่แหละครับที่จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมเป็นไงเจอแฟนคลับเอาของมาให้เยอะแยะให้ใส่นู่นใส่นี่เป็นไงมีแหวนเพชรด้วยน่ารักมากๆเลยก็แฟนๆก็จะมีหลายๆคนครับผมที่เหมือนเตรียมอัญมณีมาให้เราใส่เช่นที่คาดผมมีแหวนเพชรด้วยมีสร้อยกำไลข้อมืออะไรพวกนี้ครับผมก็เหมือนระหว่างที่เอามาใส่ก็จะได้ให้ แฟนๆที่นั่งรอได้ถ่ายรูปเล่นไปด้วยก็น่ารักมากๆเลยนะครับเป็นไอเดียที่ดีมากส่วนใหญ่แฟนๆก็คุยอะไรกับเราบนคุยอุย้ยหมดทุกอย่างคุยทุกเรื่องนะครับเรื่องเราบ้างเรื่องเขาบ้างถามสารทุกข์สุขด็บว่าเป็นยังไงบ้างแบบขอบคุณเราเราขอบคุณเขาแบบปรึกษาปัญหาชีวิตก็มีเหมือนกันค,ครับผมว่า,าได้หลายๆเรื่องนะแล้วทาให้เราเรารู้ว่าแฟนๆเราหลายๆคนเนี่ยก็มาจากหลากหลายอาชีพ <c oughs> <ๆ S 2> มาจากครอบครัวมาจากเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป มันทําให้เราเรารู้สึกว่างานของเราอ่ะยิ่งต้องมีความเหนียบมากขึ้นเพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่มาติดตามเราหรือว่าคนที่มาดูผลงานเราอ่ะเขาจบอะไรมาบางคนเขาจบโหูกราฟิกดีไซน์มาเลยบางคนจบแบบการตัดต่อมาบางคนเป็นหมอบางคนเป็นแบบเป็นผู้มีภาคษาอะไรนี่มีหมดเลยครับผมอย่างนี้พี่มีเตรียมเพลงพิเศษมาด้วยที่ไม่เคยอลองใส่ลอกันใช่คร,นะครับผมก็ ก็ถือว่าเป็นรอบแรกเลยก็เลยเลือกเพลง Is Not Easy มาเพลง Super m a ของ Five For Fighting ครับผมก็เป็นเพลงที่ผมชอบมานานมากแล้วแหละเพลงนี้มัน,ม,นมันเป็นเพลงที่แบบสื่อความหมายว่าเหมือนมันมันไม่ยากนะที่จะมาเป็นเราซึ่งความหมายของผมคือไม่ใช่แค่ตัวผมนะมันถึงทุกๆคนนี่แหละเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยผ่านความยากของตัวเองมาผ่านการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกมาผ่านการทํางานที่โหบางคนแบบคนนี้คือหนักของเขาแล้วนะ แต่เวลาคนอื่นมองอคืออาจจะไม่หนักอาจจะบอกว่าเอ้ยชิวๆอยู่เลยไม่จะหนักเลยแต่เขาหนักแล้วอ่ะเพราะว่าความหนักของแต่ละคนมันไมไ่เท่ากันเราไม่เราไม่สามารถเอาความหนักความยากมาเทียบก,กันได้ครับผมพูดถึงถิงเกสองบ้างดีกว่าเริ่ม,มปล่อยออกมาแล้วแฟนคงว่าอ่านว่าอะไรกันแน่พี่คิดว่าอ่านาว่าอะไรก็สิงค์สองเนี่ยครับผมก็ปล่อยตอนนี้ไปทั้งหมด4ี่ทิเซอร์อิเมจแล้วครับผมก็จะเห็นว่ามีลุกแตกต่างกันออกไปเต็มไปหมดเลยก็จะมี อิเมตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าคนที่จะมาฟีเจอร์ลิ้งก็คือใครก็จะเฉลยในตัวภาพภาพสุดท้ายนี้ครับผมแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยปล่อยทีเซอร์แรกที่เป็นวิดีโอนะครับก็อาจจะได้รู้แล้วแหละว่าชื่อเนี้ยจานว่าอะไรก็ต้องรอติดตามดูครับผมแล้วสำหรับแฟนๆที่เขาไม่ได้กลเด้นติกเก็ตไม่ได้มาหาเราเนี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาอยากจะบอกว่า ต้องเสียดายมากเลยนะทุกคนไปตามหามาให้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่ทันจริงๆในรอบนี้ก็รอ,อซิงเกิลหน้านะครับผมซิงเกิลหน้าเนี่ยไอตัวแฟนไซจะเป็นการรวม2ซิงเกิลเลยก็คือในซิงเกิลอัลบั้มเนี่ยจะมีซิงเกิลสกับซิงเกิลสอยู่ในนั้นเลยครับผมเพื่อความจุใจของแฟนๆนะให้พูดถึงวันที่จะ แข่งกันสองวันที่จิบเกแฟนมีครับผมก็วันที่19พฤศจิาก,กายนนี้นะครับผมเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวขอรอบ่อยอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก็จะจัดที่ยูเนียนฮอลล์ที่<ม>ยูเนียนมอลครับผมก็จะเชิญแฟนๆเนี่ยเข้ามาประมาณน่าจะ2,000นิดๆครับเพราะว่าตอนแรกเราเล็งที่ทเดอร์โดมไว้แต่ว่าทเดอร์โดมเขามีมาตรการทําให้เหมือนจะเข้าไปได้แค่ประมาณพันนิดๆประมาณพันเจ็ดถึงพันเก้าประมาณนี้ครับแต่ว่าทางยูเนียนฮาล์เนี่ยให้ให้เยอะกว่า ล้วก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าแฟนๆก็รอเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็เข้างานฟรีด้วยแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะครับผมขอความกรุณาด้วยนะครับก็จะมีมีขนมเลี้ยงเยอะแน่นอนเลยครับผมคราวที่แล้วถ้าใครมาก็จะได้กินคุกกี้น้องอร่อยนะครับได้ได้ว่าเป็นสงครามอีกไหมครับเพราะแฟนๆก็แย่งกันอยากมาไม่รู้เหมือนกันครับก็อยากให้แฟนๆ,ๆทุกคนมาเพราะว่าวันนั้นเนี่ยจะมีการ มีอ่าหลักๆแล้วเป็นเรสคอนเฟอเรนซ์ของการเปิดซิงเกิลสองครับผมก็จะมีมีมีโชว์ครั้งแรกด้วยแล้วก็จะมีบิ๊กโปรเจกต์ใหญ่อีก4อันที่จะประกาศในวันนี้เลยครับผมแต่ได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์กบบอินเตอร์อะไรเป็นอะไรโอ้ตอนนี้ต้องต้องรอประกาศแล้วอย่างครับอ่าจะยังพูดไม่ได้มากแต่ว่าก็จะมีการมีได้ทุนจากต่างประเทศมาด้วยครับผมอยากให้พูดถึงพี่แฟนคลับจัดแกลเลอรี่ให้หน่อยโอ้โหอันนั้นน่า น่ารักมากๆคือเป็นแฟนคลับหลายบ้านเขาร่วมมือกันจัดแกลเลอรี่ขึ้นมาครับผมก็มีโอกาสได้เข้าเข้าไปเยี่ยมชมก็คือเป็นการเอารูปผมจากในช่วงประมาณปี2ปฟีที่ผ่านมานี่แหละครับมาจัดเป็นแกลเลอรี่แล้วก็เปิดให้แฟนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็จะมีช่วงข้ามๆที่ผมแบ็เข้าไปครับผมก็จะมีช่วงพูดคุยกับแฟนๆด้วยมี Q&A พูดคุยกันแล้วก็รอรอดูซีรีส์ตอนกลางคืนด้วยที่ผ่านมา ็โหแฟนๆน่ารักมากๆพอเราได้เดินไปมันก็นึกถึงแบบเหมือนสิ่งที่เราไปเคยเจอมาเพราะแบบเอ้ยช่วงที่ผ่านมาเนี้ยเราทํางานอะไรไปบ้างนะช่วงโมเมนต์นั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างมันก็แบบเหมือนเป็นการแฟชแบ็กเมมโมรีของเราน่ารักมากๆเลยไหเห็นมีแฟนๆเอาฟู้ดทรัคมาให้เยอะแยะใช่ใช่ในงานในงานมีมีฟู้ดทรัคเยอะมากๆเลยครับผมก็มีโอกาสได้ไปลองชิมแต่ว่าชิมได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนแล้ว ชิมเลยแล้วอย่างไปก็มันอาจจะอ้วนแล้วอาจจะไม่ค่อยย่อยก็ชิมเท่าที่ชิมได้ครับแต่ว่าอร่อยทุกอันเลยครับผมที่ชิมไปนะแก็หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรที่ติดตามนั่นแหละครับต้องไปรอดูวันที่19นี่แหละครับผมผมอาจจะยังสปอยได้ไม่มากแต่ว่าตอนนี้ก็มีพาร์ทไทม์เดว์ซีรีส์ซีซั่นสองก็เพิ่งออนแอร์ไปตอนแรกครับผมทางช่องวันสาแล้วก็ดูด้านหลังในทางไลน์ทีวีด้วยครับผมแล้วก็ซิงเกิลสองก็เลงจะปล่อยแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็ซิงเกิลแรกไปดูได้ก่อนทาง YouTube Studio Super Channel Mew ของ Six ครับ ส่วนรายละเอียดของซิงเกิลสองเนี่ยก็ตามได้เลยทั้งทวิตเตอร์ไอจีของมิวสิคสตูดิโอได้เลยครับผมก็ตอนนี้ปล่อยไป4ี่ไปสรูปแล้วรูปที่5้าเราจะปล่อยแล้วก็จะมีมีฟินอลเทเซอร์อีก2ตัวแล้วก็จะปล่อย MV ในวันที่19ก็ดูพร้อมกันทั่วโลกเลยครับทางวีไลฟ์้วยครับผมที่เราไปส่งแบบแฮชแท็กอะไรที่แฟนๆอ่านถูกบ้างไหมครับเฮ้ยใบหน้าเนี่ยก็แฟนๆเขาก็มีคนถูก่ายถ่ายมาเยอะมากหลายแบบแอบเห็นว่ามีถูกอยู่ด้วย ไม่บอกว่าอันไหนนะแอบเห็นว่ามีถูกมีถูกมีถูกอยู่อือก็ฝา,ากผลงานาก,กับแฟนๆหรือจะขอบคุณแฟนๆก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากเลยนะครับผมที่มากันในวันแรกครั้งนี้ในการแฟนไซค์ครับก็จะมีครั้งต่อๆไปอีกสําหรับซิงเกิลแรกสำหรับซีรรบซันวอรยูนะครับผมส่วนของซิงเกิลที่2เนี่ยก็รอติดตามรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างซิงเกิลที่2เนี่ยก็จะปล่อยวันแรกพร้อมกันทั่วโลกวันที่19พฤศจิกายนนี้ครับผมทาง V Live แล้วก็มีการเปิดให้แฟนๆเนี่ยเข้ามางานพรสคอนเฟอเรนซ์ด้วยที่ยูเนี่ยนฮอลล์ยูเนี่ยนครับผมเวลาเนี่ยเดี๋ยวรอประกาศอีกทีนึงนะครับก็ประมาณ2,000นิดๆที่นั่งครับผมก็เข้ามาฟรีนะครับทุกคนก็หวังว่าจะมาให้กำลังใจผมกันเยอะๆนะครับ